จังหวัดชลบุรีเริ่มแล้วกิจกรรมน้อมเกล้าถวายปลากะตักแห้งปลาทูเค็มและอาหารทะเลที่มีสารไอโอดีนครั้งที่ สามสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลเรือตรีไพฑูรย์ เส็งเจริญ รองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งเป็นผู้แทนทัพเรือภาคที่หนึ่งเดินทางไปเยี่ยมพบปะกลุ่มสมาคมการประมงในพื้นที่ภาคกลางและภาคใต้ได้แก่สมาคมประมงในจังหวัดสมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และองค์การสะพานปลากรุงเทพ เพื่อสรุปผลการดำเนินกิจกรรมในปีที่ผ่านมาและเรียนเชิญสมาคมประมงจังหวัดต่างๆเข้าร่วมกิจกรรมน้อมเกล้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งนับเป็นครั้งที่ สามสิบ ของกิจกรรมเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในการพระราชทานอาหารทะเลที่มีสารไอโอดีนให้แก่เด็กและประชาชนในพื้นที่ห่างไกลภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยพระราชทานให้แก่เด็กในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารเพื่อแก้ปัญหาโรคขาดสารอาหารไอโอดีนหรือโรคคอพอกรวมทั้งนักเรียนเชิญผู้แทนจากสมาคมประมงต่างๆเข้าร่วมประชุมใหญ่เพื่อเตรียมการจัดกิจกรรมในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ โรงแรมซีพาราไดซ์ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยหลังจากนี้ยังคงมีแผนการเดินทางไปเยี่ยมพบปะเชิญชวนหน่วยงานและสมาคมประมงจังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคตะวันออกระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อีกด้วย นิราชนันทพลทิพย์ศรีข่าวภาคจังหวัดชลบุรี PP NEWS THAILAND รายงาน